วันนี้เนี่ยก็ได้รับมอบหมายนะครับให้มาพูดเรื่องของทิศทางต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะก้าวต่อกันอย่างไรบ้างซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ผมเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับสมาชิกในหลายพื้นที่ทั่วประเทศเช่นกันนะครับแต่ละสุดสัปดาห์เนี่ยสสก้าวไกลก็จะกระจายตัวไปในแต่ละจังหวัดแล้วก็จัดกิจกรรมลักษณะแบบนี้เพื่อสร้างบทสนทนาและก็แลกเปลี่ยนมุมมองกับสมาชิกครับ ถ้าพูดถึงก้าวต่อไปของพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องยอมรับว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สิ่งที่มันอยู่ในใจหรือคำถามที่มันอยู่ในใจของเพื่อนๆสมาชิกหลายคนก็คือว่า นิติสงครามที่กำลังเกิดขึ้นและจะตามมาเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างต่อสถานะพรรคก้าวไกลนะครับอย่างที่เรารู้กันตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เพ่งเล็งไปที่2สมรภูมิสมรภูมิที่1ก็คือสมรภูมิกกต.นะครับที่มีการยื่นเรื่องเพื่อจะนำไปสู่การยุบพรรค สมรภูมิที่2ซึ่งคงเป็นสมรภูมิที่ใช้เวลานานกว่าก็คือการยื่นเรื่องไปที่ปปช.นะครับเพื่อพยายามจะเรียกร้องให้มีการตัดสิทธิ์นักการเมืองก้าวไกลบางส่วนนะครับบน ข้อกล่าวหาเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะสื่อสารสั้นๆนะครับเพียงแค่3ประเด็นนะครับโดยเฉพาะข้อกังวลที่ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายคนมีเกี่ยวกับเรื่องการยุบพรรคนะครับประเด็นที่1เนี่ยสำคัญมากผมคิดว่าเราต้องอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับหลังจากไปคุยกับสมาชิกหลายคนเนี่ยต้องยอมรับว่าบทสนทนาหลายครั้งมันมักจะเริ่มต้นว่ายุบแล้วเอาไงต่อนะครับแต่ผมต้องย้อนรีวายกลับไปก่อนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าพรรคถูกยุบแน่นะครับผมเชื่อว่าทีมกฎหมายของเราก็ดีนะครับแล้วก็ผู้บริหารของเราก็ดีก็จะพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเราผ่านกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบเหมือนเกมฟุตบอลนะครับถ้าเราตามหลังอยู่แล้วยังไม่หมดเวลาเนี่ยเราไม่มานั่งคิดนะครับว่ารอบหน้าจะวางแผนยังไงจะจัดผู้เล่นยังไงจะ วิเคราะห์คู่แข่งไงเราก็ต้องทำเต็มที่ในสนามจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อพยายามจะชนะในสนามนั้นให้ได้นะครับและผมย้ำว่าการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพรรคก้าวไกลต่อกรณีการยุบพรรคเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญเพียงแค่เฉพาะพรรคก้าวไกลอย่างเดียวแต่มันเป็นการพยายามจะยืนยันว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำหากในอนาคตมีการกระทำโดยพรรคการเมืองอื่นหรือว่านักการเมืองคนอื่นที่มีชุดความคิดแบบอื่นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะครับผมคิดว่านี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญว่า ชัยชนะของพรรคก้าวไกลในคดียุบพรรคไม่ได้ส่งผลแค่ต่อพรรคก้าวไกลแต่เป็นการสร้างบรรทัดฐานและยืนยันความบริสุทธิ์ของเราซึ่งจะสำคัญต่อการเมืองไทยนี้ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2นะครับ หลายคนก็อย่างที่คุณชัยธวัฒน์เกริ่นไว้นะครับก็อาจจะมองว่า ถ้ายุบพรรคไปแล้วนะครับยังไงพรรคก็ต้องโตนะครับ หรือว่ายุบไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนอาจจะเห็นความผิดปกติในการเมืองไทยมากขึ้นแล้วก็แปรมาสู่จำนวนผู้สนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ประเด็นที่2ที่ผมอยากจะย้ำกับทุกคนก็คือว่า เราต้องช่วยกันยืนยันนะว่าอย่าทำให้บทสนทนาเรื่องการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นบทสนทนาที่กลายเป็นเรื่องปกติหรือประชาชนชินชานะครับผมเข้าใจว่าประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นในหลายครั้งหลายยุคหลายสมัยนะครับแต่เราต้องพยายามจะช่วยกันสร้างบรรยากาศและก็ปรับเปลี่ยนระบบการเมืองเพื่อไม่ให้การยุบพรรคนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นที่3ที่อยากจะฝากก็คือว่า แน่นอนผมก็เชื่อนะครับว่าหากสมมติกรณีเลวร้ายมันเกิดขึ้นจริงนะครับแล้วมันมีการยุบพรรคเกิดขึ้นจริงเนี่ยยังไงสิ่งที่มันยุบไม่ได้ก็คือชุดความคิดอุดมการณ์ที่มันหลอมรวมผู้สนับสนุนพรรคที่ยังไงมันก็ต้องไปต่อผ่านยานพาหนะอื่นๆนะครับแต่หลายคนอาจจะมองด้วยซ้ำว่า อย่างที่บอกคือยิ่งยุบแล้วคนอาจจะเห็นความผิดปกติมากขึ้นอาจจะมีแนวร่วมเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เลยนำมาสู่ชุดความคิดว่ายิ่งยุบยิ่งโตแต่ผมอยากจะทิ้งแบบนี้ว่า เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้นะครับ <laughs> เราไม่ต้องถูกยุบเราก็โตได้แล้วผมคิดว่าเราทุกคนในที่นี้อยากโตโดยที่ไม่ได้ถูกยุบนะครับแล้วก็โตโดยการสร้างผลงานทางการเมืองนะครับทำงานเชิงความคิดเพื่อทำให้ คนในประเทศนี้หันมาร่วมฝันกับเรามากขึ้นหันมาเชื่อมั่นในแนวทางที่เรานำเสนอกับสังคมมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นสั้นๆที่อยากจะฝากเกี่ยวเรื่องกรณีการยุบพรรคนะครับดังนั้นเนี่ยณเวลานี้ผมไม่สามารถยืนยันได้และไม่เชื่อว่าในที่นี้มีใครที่สามารถยืนยันได้ว่านิติสงครามทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นจะไปลงเอยอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าอะไรบ้างที่มันอยู่ในการควบคุมของคนของพรรคก้าวไกลที่อยู่ในการควบคุมของสมาชิกทุกคนในพรรคก้าวไกลนั่นคือการพยายามจะทำงานต่อไปนะครับพิสูจน์ผ่านการกระทำพิสูจน์ผ่านการทำงานเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้เราทำให้หรือว่าไม่อยากให้นิติสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเสียสมาธิออกจากการเดินหน้าในการทำงานแล้วก็พิสูจน์ว่าแนวทางที่เราเสนอเนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่สุดจริงๆนะครับ